ช่วยหาสาเหตุให้หน่อยครับว่า สาเหตุที่มัน ที่ท่อไอดีมันดำแบบนี้มันเกิดจากกองหรือว่ามันเกิดจากจากการไม่ดูแล อันนี้ไม่ได้โทษเจ้าของรถนะดูดิ เห็นมันดำนี้ป่ะ มองเห็นข้างในป่ะ ฮะ ข้างในเนี้ยเห็นป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เราดูที่ไหนดิ ดึงมา ระวังไงหลังนะ อือหือ อือหือระวังไงหลังเจ็บป่ะ อย่าเบียดนั่นอย่าเบียดนั่นมันก็จะไม่ออก ดึงไป โอ้โหไม่แน่นอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย โอ้โห ผมพ่อใส่สามนิ้วเนี่ยพ่อไม่ใส่เล็กแบบนี้นะ โอ้โห เหนียวอะไรขนาดนี้วะ เออไป โอ้ ขากู ดูข้างในมันสกปรกไหม โอ้สกอตไบรท์ล้างให้หน่อยสกอตไบรท์ล้างในนี้เห็นนะที่มันขึ้นเลอะๆเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับว่าเป็นไง มันไม่กรองให้หรอมันทำไมมันเลอะขนาดนั้นนะ หรือว่าตัวนี้ล้างได้ มันแกะของเขาอีกเกิดล้างไม่ได้ขึ้นมานี่งานเข้าเลยเนี่ย ไม่เป็นไรล้างแค่ตัวนั้นแหละโอเคเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวโดนกล้องไกลๆก็ได้ ให้ทายว่าสีอะไร
ชมพู
เขียว เขียวไหม ถ้าเป็นอินฟูดังแล้วนี่เขามาจ้างไปทำรีวิวจะไปไหม ดังดังขึ้นมานี่
คลิปละล้านอะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านพิซซ่า หรือร้านส้มตำ ข้าวมันไก่ก็ได้นะมีอร่อยอร่อยหลายร้านนะรีวิวเขาอะ มันก็ต้องทำคลิปละร้านอยู่แล้วเราก็ต้องทำคลิปวันหนึ่งอะร้านหนึ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำร้านอะไรอย่างเงี้ย ถอยหลังไปหน่อยนึงเดี๋ยวมันโดนกล้อง แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ ก็ล้างกระบูรถไปก่อนนะชีวิตอะ ยังไม่ดังอะนะ ยังไม่ดังซ่อมซ่อมรถต่อไปอ่ะใช่ ใช่ไหม เชียร์หน่อยครับเชียร์หน่อยให้ผมดังๆหน่อยผมจะได้ จะไม่ต้องทำรถแล้วขี้เกียจทำแล้วรถอะ เข้าใจปะ ไม่ทำรถแล้วจะดูอะไรล่ะ ก็ทำรถแบบแบบทำเล่นๆอ่ะไม่ต้องทำแบบ ไม่ต้องทำแบบหาเงินอ่ะเข้าใจปะทำแบบคนรวยทำอ่ะได้ปะ อิจฉาอินฟูดังๆเขาขับรถแพงๆแรงๆกันนะ เรามันมานั่งซ่อมรถเก่าๆครับ โอ้เสร็จแล้วเป่าลมหน่อยนะเอาให้เขาดูหน่อย นะสะอาดขึ้นแล้ว เอาไปเป่าลมมา เมื่อกี้มันเดินไม่เรียบไงใช่มันเครื่องมันเดินไม่เรียบ ขออีกสองแผ่น ขออีกสองแผ่น ใส่ขึ้นไหม มองเห็นไหมรู้เลยไหม ใส่ขึ้นไหม ไปประกอบ เดี๋ยวเราประกอบพอเราฟังเสียงที ไปเครื่องหน่อย ไปเดินไปเครื่องหน่อย